بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาติดตามช่วงรายการ ของโรงเรียนศรัทธาชน มุตูนตอลิบิลอิล ใน หนังสือเล่มแรกนะครับที่เราจะได้เรียนกันเป็นขั้นตอน นั่นก็คือหนังสืออุซูลุสสลาซะห์ หนังสืออุซูลุสสลาซะห์อย่างที่ ได้เคย อธิบายไปแล้วในเบื้องต้นนะครับตอนแรกกอลัลมุศอนนิฟเราะฮิมุลลอฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ผู้ที่ ประพันธ์หนังสือเล่มนี้เริ่มต้น ด้วยกับ การเขียน พระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเมตตา ผู้ทรง กรุณา การ เริ่มต้น ด้วยการ เขียน สิ่งนี้ลงไปเพื่อที่จะขอ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การงานที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ประสบกับความสำเร็จ ซึ่งบาตัวนี้เนี่ย เป็นบาบุลอิสติอานะห์ บาที่ใช้ในการขอความช่วยเหลือ ขอความปกป้องคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับพระนามของพระองค์ ฉันขอความคุ้มครองจากพระองค์ฉันขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ให้การงานที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ประสบกับความสำเร็จด้วยกับพระนามของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณานี่คือความหมายของบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อย่างที่บอกไปครับว่า บิสมิลลาห์คือ ญาร์วะมัจรูดในด้านหลักไวยากรณ์ ที่ ถ้าหากว่าใครได้เรียนรู้เรื่องของญาร์และมัจรูดนั้น สอง สองตัวนี้นะครับทั้งยาร์และมัจรูดมีความเกี่ยวข้อง สัมพันธ์กัน นะครับมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันและมีกฎเกณฑ์ที่เฉพาะ เจาะจงในตัวของมัน ยาร์วะมัจรูดมุตะอัลลิกบิมะฮซูฟตักดีรุฮูอัสตะอีนุ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ด้วยนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาหรือ เอ่อเราจะ สมมุติขึ้นมาตักดีรก็คือสมมุตินะครับ สมมุติอัสตะอีนูบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเอาอับตะดีอู ฉันขอเริ่ม นะครับฉันขอเริ่มต้นการเขียนหนังสือของฉัน เล่มนี้ด้วยกับนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อเป็นบารอกา เพื่อเป็นการขอความสิริมงคลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือจุดเริ่มต้นของการ การเรียนรู้จุดเริ่มต้นของการพูดจุดเริ่มต้นของการเขียนจุดเริ่มต้นของการอ่าน เราใช้บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ต่อมาอิอลัม คำว่าจงรู้ นะครับอิอลัมเป็นฟิอลุลอัมร หมายถึงจงรู้ เป็นคำที่ บ่งบอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ว่า สิ่งนั้นมีความสำคัญนะจงรู้ไว้เถิด อิอลัมเป็นคำสั่ง นะครับเป็นฟิอลุลอัมร เป็นคำสั่งที่บ่งชี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากจะต้อง จะต้อง ให้ความสำคัญจะต้องศึกษาจะต้องทำความเข้าใจ จงรู้ไว้เถิด นะครับนี่คือความหมายของคำว่ายะลัมรอฮิมะกัลลอฮ์ รอฮิมะกัลลอฮ์มีความหมายที่เป็นการขอ ดุอาให้กับผู้ที่เรียนรู้ เราบอกกันเราเราบอกกับคนที่อยู่กับเราว่าจงรู้ไว้เถิด เมื่อเราพูดถึงคนคนนั้นแหละ แสดงว่ารอฮิมะกัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงโปรดประทานความเมตตาให้กับเขา ขอดุอาให้กับเขา ขอดุอาให้กับผู้ที่เรียนรู้เพราะว่าคำว่าจงรู้เนี่ยคือสั่งให้เด็กๆศึกษาหาความรู้สั่งให้คนที่ฟังเราอยู่เนี่ยให้ความสำคัญกับการแสวงหาความรู้เพราะฉะนั้นการขอดุอาให้กับผู้ที่แสวงหาความรู้นั้นเป็นการขอดุอาที่ มาลาอิกะฮ์ก็ขอให้ คนที่แสวงหาความรู้ คนที่เป็นมนุษย์ด้วยกันก็จะต้อง ขอดุอาให้กับผู้ที่แสวงหาความรู้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะการแสวงหาความรู้นะครับการที่นำสิ่งที่เป็นฮักเป็นสัจธรรม มาเผยแพร่มาถ่ายทอด เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความเข้าใจให้กับผู้ที่แสวงหาความรู้ เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้ผู้ที่แสวงหาความรู้นั้นได้รับฮิดายะห์ ได้รับทางนำ ได้รับแสงสว่าง แล้วเราคือส่วนหนึ่งของผู้ที่ เขาจะได้รับทางนำทางนำเราไปให้ใครให้กับใครไม่ได้อยู่แล้วเพราะทางนำนั้นขึ้นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นจะเป็นผู้มอบให้กับใครก็ได้ แต่เราเป็นผู้ชี้ทางนำให้กับผู้ที่แสวงหาความรู้และเรายังได้ขอ ความเมตตา ขอเราะห์มะห์ขอสิ่งที่ ดีให้เกิดขึ้นกับผู้ที่แสวงหาความรู้ถือเป็นสิ่งที่เรานั้น มอบสิ่งดีให้กับเขา เราสอนให้คนคนหนึ่งได้ได้รู้ ได้อ่านออกได้เขียนได้ ได้เข้าใจ อันอิสลามได้เข้าใจเรื่องราวของของศาสนา มันเป็นสิ่งที่ ใครก็ไม่สามารถที่จะให้กับใครได้ง่ายๆและคนที่ให้ความรู้เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย นักเรียนนักศึกษาผู้ที่แสวงหาความรู้จากเขาก็ให้เกียรติเขาให้การยกย่องเขาให้การ ช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่กล่าวถึงในด้านที่ที่ดีเพราะเขามีบุญคุณในด้านของการให้ความรู้กับเราเพราะฉะนั้นบรรดาอุลามะบรรดาผู้รู้จึงมีบุญคุณกับผู้ที่แสวงหาความรู้อย่างมากและผู้ที่แสวงหาความรู้ก็จะได้รับการ ขอพร การขอดุอาให้กับเขาในขณะที่เขาได้ใช้ความรู้นั้น ในขณะที่เขาได้แสวงหาความรู้นั้น ยะลัมรอฮิมะกัลลอฮ์ สิ่งที่ ผู้ที่เขียน หนังสือเล่มนี้ มอบให้กับผู้ที่แสวงหาความรู้ก็คือสั่งเสียให้เขานั้นรู้ในสิ่งที่เป็นวาญิบ ในสิ่งที่จำเป็นที่สุด สิ่งที่วาญิบ ที่ผู้รู้นั้นจะมอบ ก็คือการชี้ทางไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการสั่งใช้ในเรื่องของความดีการห้ามปรามกันในเรื่องของความความชั่ว การการ พูด การสอนออกไปในสิ่งที่ที่ดีการกล่าวสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ การพูดด้วยวาจาที่อ่อนน้อมถ่อมตนการเรียกร้องเชิญชวนสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเครื่องหมายแห่งการตอบรับการงานณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับ อามันของใครคนใดคนหนึ่งให้ไปดูที่การกระทำของเขาในตอนต้น ว่าเขาสอนในสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า ว่าเขาสอนในเรื่องของการสั่งใช้ กันให้ทำความดีห้ามปรามกัน ให้ออกห่างจากความชั่วหรือการพูด ในสิ่งที่ดีหรือเปล่านี่คือเครื่องหมายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับ การงานของเขา เพราะฉะนั้น คนที่ ดื้อดึง คนที่โอ้อวด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ ไม่ให้เขาได้รับทางนำทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนผู้ที่ ตั้งใจและใฝ่หาวิชาความรู้ที่เป็นแนวทางแห่งการเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นว่าลาตะยีดูลาตุยาดิลูอะห์ลัลกิตาบ วะลาตุยาดิลูอะห์ลัลกิตาบิอิลลาบิลละตี ฮิยะอะห์ซัน เราอย่าได้โต้แย้ง ท่านอย่าได้ โต้แย้งท่านอย่าได้หาข้อกังขาท่านท่านอย่าได้หาข้อเปรียบเทียบ เอาไปโต้แย้งกับกลุ่มชนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นโกรธกิ้วกลุ่มชนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบอกว่ากลุ่มชนนี้เป็นกลุ่มชนที่หลงผิดเราจะต้องนำสิ่งที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนั้นไปโต้แย้งกับพวกเขา ไปเรียกร้องเขาไปสู่แนวทางแห่งฮุดาแนวทางแห่งสัจธรรมวะลาตุยาดิลูอะห์ลัลกิตาบิอิลลาบิลละตีฮิอะห์ซัน บิลละตีฮิอะห์ซันคือแนวทางที่ที่ถูกต้องแนวทางที่ดีกว่า ไม่ใช่เขาโต้แย้งมาแบบไหนแล้วเราเราไปโต้แย้งแบบนั้นนั่นไม่ใช่การแสวงหาความรู้นั่นไม่ใช่การแลกเปลี่ยนความรู้อิลลัลลซีนะซอละมูมินฮุมวะกอลูอามันนาบิลลซีอุนซิละอิลัยนาวะอุนซิละอิลัยกุมวะอิลาฮุนาวะอิลาฮุกุมวาฮิดุนวะนะฮนุละฮูมุสลิมูน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ จะทำให้เราเห็นว่าการแยกแยะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นการแยกแยะที่สวยงาม ระหว่างคนที่โต้แย้ง ในสิ่งเดียวกันกับผู้ที่โต้แย้ง กับคนที่โต้แย้งในสิ่งที่ดีกว่าคำพูดของผู้ที่โต้แย้งมันย่อมไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้วอิสลามมาเพื่อที่จะขจัดการโต้แย้งที่เหมือนกับการโต้แย้งของกลุ่มชนที่หลงทางกลุ่มชนที่หลงผิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกถึงลักษณะของบรรดาผู้ที่ศรัทธา ที่เขานั้นได้รับทางนำที่เขานั้นได้รับโองการจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานลงมาให้ให้กับเขาและเขายึดมั่นเขาศรัทธา นะครับเขา เชื่อในสิ่งที่ คัมภีร์นั้นได้เรียกร้องเชิญชวนไปสู่การเคารพภักดีพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว นั่นคือ มุสลิมนั่นคือผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ยอมรับในกฎเกณฑ์และหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรานั้นจะเป็นผู้ที่แตกต่างกับบรรดาผู้ที่เคารพกราบไหว้สิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์หรือผู้ที่ซอเลม ผู้ที่เคารพกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์คือผู้ที่ เขานั้น อาธรรมต่อตัวของเขาเอง พระเจ้าสร้างเขามาแต่เขากลับไปเคารพสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือ สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ แยกให้ให้เราได้เห็น ระหว่างผู้ที่เขาเรียกร้องถูกเรียกร้องเชิญชวนไปสู่การเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ฟัลลซีนะซอละมูมินอะห์ลิลกิตาบชาวอะห์ลุลกิตาบเนี่ยที่เขานั้นซอเลมต่อตัวของเขาเอง พวกเขาดื้อดึงอาอิดูนเขาเป็นคนที่ที่ดื้อดึงเขาเป็นคนที่ ตะกับบรเขาเป็นคนที่โอ้อวด ชนเหล่านี้ไม่เชื่อในสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมา เขาพยายามหาสิ่งที่เป็นเหตุผลมาโต้แย้งกับสิ่งที่เป็นอายะห์อัลกุรอาน เป็นดำรัสแห่งอัลลอฮ์ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานมาให้กับรอซูล เขาหามาทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ ความน่าเชื่อถือของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นหมดไป ถ้าหากว่าผู้คนไม่เชื่อถือต่อมุฮัมมัดผู้คนก็จะหันกลับไปเชื่อถือพวกเขา เชื่อในรูปแบบของพวกเขาไม่เชื่อในสิ่งที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาบอก ให้เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ให้ละทิ้งการ กราบไหว้เจเวตกราบไหว้รูปปั้นต่างๆสิ่งเหล่านี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ว่า คุณลักษณะของพวกเขาคือคุณลักษณะของมุนาฟิก ของผู้ที่กลับกอกของผู้ที่ พยายามทำให้ดูว่า สิ่งที่เขาพูดออกมาสิ่งที่เขาบอกออกไป เป็นเป็นความจริงเป็นสัจธรรมแต่เบื้องลึกเบื้องหลังของเขาคือการปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้นะครับใน กุรอานซูเราะห์อัตเตาบะห์เนี่ย อัลลอฮฺตรัสว่ายาอัยยูฮันนบี ยาอัยยูฮันนบียาฮิดิลกุฟฟารวัลมุนาฟิกีนวักลุซอะลัยฮิมวะมะวาฮุมยะฮันนัมวะบิซัลมาซีร ลักษณะของผู้ที่ปฏิเสธ ที่เขาทำในลักษณะเช่นนี้นะครับเป็นชาวอาลุลกิตาเป็นคนที่ดื้อดึงเป็นคนที่ ตะกับบดเป็นคนที่เรียกร้องเชิญชวนไปสู่ความหลงผิดเป็นพวกที่กลับกอกลักษณะของพวกเขา จะได้รับการลงโทษที่ แสนสาหัส สถานที่พำนักของพวกเขาจะอยู่ในนรกและเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาลนี่คือคุณลักษณะของของผู้ที่เรียกร้องเชิญชวนไปสู่สิ่งที่ไม่ใช่สัจธรรมเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นผู้ที่ เรียนรู้ นะครับเรื่องราวของอิสลาม เรารู้จักสิ่งที่เป็นฮัก รู้จักสิ่งที่เป็น ซุลนะครับเราก็จะต้องแยกมันออกจากกันเพราะถ้าหากว่าเราไม่แยกมันออกจากกันเราก็จะตกไปอยู่ในกลุ่มจำพวกของ อะห์ลุลกิตาบพวกที่ ซอเลมต่อตัวของพวกเขาเองพวกที่ดื้อดึงพวกที่ หยิ่งยโสตะกับบดซึ่ง สถานที่กลับของคนกลุ่มนี้ไม่ใช่สถานที่ที่ดีอย่างแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามันคือนรกญะฮันนัมมันคือที่ พำนักของเขาอย่างถาวรเขาจะอยู่ในนั้นไม่ได้ไม่ได้เข้าสวรรค์นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากกับพี่น้องไว้ในบทเรียนของอุซูลุสซะลาซะใน ตอนต้นนะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปก็จะได้มาอธิบายเพิ่มเติมให้พี่น้องได้ เข้าใจในเรื่องราวของหลักพื้นฐานสามประการที่มุสลิมทุกคนนั้นจะต้องเรียนรู้วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน